คอลัมน์เขียนคนให้เป็นเทวดา ตอนที่เจ็ด วิธีทำความรู้จักตัวเอง จากบทก่อนเราคุยกันเรื่องการเขียนอย่างมีจุดยืน มาบทนี้คุยกันต่อเรื่องการเขียนเพื่อให้รู้จักตัวเอง หากคุณเขียนแล้วรู้จักตัวเองดีขึ้น แปลว่าคุณเริ่มเขียนแบบขจัดเมฆหมอกบดบังใจตัวเองเป็น และเมื่อคุณเขียนขจัดเมฆหมอกบดบังใจตัวเองได้ ก็ย่อมเขียนขจัดเมฆหมอกให้ใครอื่นทั้งโลกได้เช่นกัน เพราะผู้คนต่างอยู่ภายใต้เมฆหมอกชนิดเดียวกัน โดยเนื้อแท้ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลย แต่ถ้ากระทั่งตัวคุณเอง คนที่คุณเห็นจะๆอยู่เดี๋ยวนี้ คนที่คุณสามารถรู้เข้าไปกระทั่งความรู้สึกนึกคิดในหัวเดี๋ยวนี้ คุณยังไม่รู้จัก ไม่อาจอธิบายที่มาที่ไปของความรู้สึก กับทั้งไม่อาจแก้ปัญหาทางใจให้คลี่คลายได้สำเร็จ แล้วคุณจะไปรู้จักใคร คุณจะอธิบายหรือแก้ปัญหาให้ใครอื่นที่มีความลึกลับมากมายปิดบังอยู่อย่างไรไหว เริ่มต้นบทนี้คือการสันนิษฐานว่ามนุษย์ทุกคนมีเมฆหมอกห่อหุ้มตนเอง ปิดบังตนเองจากการรับรู้ของตนเองอยู่ เพราะมนุษย์ทั้งหลายเคยชินที่จะเข้าข้างตนเอง และมองคนอื่นด้วยอคติกันเกือบทั้งสิ้น กล่าวได้ว่าทั้งชีวิตของคนส่วนใหญ่เป็นไปเพื่อมองมุมเดียว เห็นอยู่มุมเดียวเท่าที่สายตาและความคิดของตนเองบีบให้เห็น ฉะนั้นทางที่จะรู้จักตนเองคงไม่ใช่ด้วยการระบายความในใจเหมือนเขียนไดอารี่ ข้อเท็จจริงคือการเขียนไดอารี่อาจเป็นการส่งเสริมให้คนชอบเข้าข้างตัวเอง ยิ่งห่างไกลจากการทำความรู้จักตนเองเข้าไปใหญ่ แท้ที่จริงแล้ว คุณจะรู้จักตัวเองได้ดีที่สุดจากสายตาของคนอื่น ไม่ใช่จากสายตาของคุณเอง แต่การนั่งจับเข่าคุย ขอคำปรึกษา ขอคำวิจารณ์จากคนอื่นนั้น เขาก็อาจมีเวลาไม่มากพอจะเห็นคุณได้ถนัด หรือบางทีเห็นถนัดแต่เกรงว่าวิจารณ์ตรงไปตรงมา ขวานผ่าซาก แล้วคุณจะช้ำใจ ฉะนั้นทางออกคือใช้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีกว่า ถ้ากล้าวิจารณ์ตัวเอง ก็นับว่าได้คนรู้ไส้รู้พุงคุณมากที่สุดมาใช้งาน ไม่มีใครในโลกเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว คำถามคือ เขียนอย่างไรจะใช้คนที่รู้ไส้รู้พุงคุณดีที่สุด อันได้แก่ตัวคุณเอง ให้มองคุณด้วยสายตาของคนอื่น ต่อไปนี้คือแบบฝึกหัดเพื่อเขียนให้เข้าเป้าเช่นนั้นครับ หนึ่ง หัดเขียนเถียงตัวเอง ปกติคนเราจะเข้าข้างแต่ตัวเองและพวกของตัวเอง ไม่ค่อยมีโอกาสได้คิดแบบที่ฝ่ายตรงข้ามคิด ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาแรมเดือนแรมปี จึงค่อยมีโอกาสตกที่นั่งฝ่ายตรงข้าม คือจำเป็นต้องคิด ต้องพูด หรือต้องทำแบบคนที่คุณเคยด่า หรือคนที่คุณเคยไม่ชอบใจ การรอให้เหตุการณ์พาไปนั้นอาจไม่ค่อยได้ประโยชน์ เพราะคุณอาจลืมความรู้สึกนึกคิด หรืออุดมคติแบบเดิมๆไปแล้ว เช่น คุณเคยด่าทอพวกมีอำนาจวาสนาว่าไม่เห็นหัวคนไร้อำนาจ เอาแต่ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหง เอาเปรียบผู้น้อยทุกวิถีทาง คุณนึกเครียดแค้นชิงชัง คุณประณามเขาสารพัด คุณอยากให้คนมีอำนาจทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่ถึงวันหนึ่งเมื่อมือคุณถืออำนาจยิ่งนั้นบ้าง จึงค่อยรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร กับทั้งทราบแก่ใจว่าความเห็นแก่ตัวที่เป็นเงาตามอำนาจวาสนามานั้น ใหญ่โตยากเอาชนะปานไหน ถึงเวลานั้น คุณจะยืนคนละฝั่ง กลายเป็นคนละคนกับพวกที่ชอบด่าชอบประณาม ผู้มีอำนาจวาสนาอย่างสิ้นเชิงแล้ว ฉะนั้นอย่ารอต้องเอากันสดๆ คนเราผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาทั้งนั้น แม้คุณไม่เคยมีอำนาจวาสนาระดับโกงบ้านโกงเมืองได้ แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องเคยมีอำนาจหรืออิทธิพลพอจะเอาเปรียบใครบางคนใกล้ตัวบ้างเป็นแน่ คราวหน้าเมื่อเกิดเรื่องถกเถียงกับใคร ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าขัดใจกันนิดหน่อย หรือถึงขั้นหน้าดำหน้าแดงแทบต้องวางมวยกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงหรืออยู่นอกวง รอให้สงบสติอารมณ์สักพัก แล้วเริ่มลงนั่งเขียน เขียนทุกคำเท่าที่นึกได้ของคุณเป็นย่อหน้าแรก และของเขาเป็นอีกย่อหน้าถัดมา แล้วขึ้นย่อหน้าใหม่เป็นของคุณอีกไปเรื่อยๆ โต้ตอบกันตามที่เคยเกิดขึ้นจริง โดยไม่บิดเบือนคำใดๆ ขอให้เหตุการณ์โต้ตอบหรือโต้เถียงเกิดขึ้นอีกครั้ง ต่างแต่ว่าคราวนี้ขอให้ใจคุณเหมือนเป็นคนนอก ไม่ถือหางเข้าข้างฝ่ายไหนทั้งสิ้น เขียนเหมือนนักประพันธ์ที่ให้ตัวละครสองตัวทะเลาะกัน โดยนักประพันธ์นั้นหาได้รักหรือชังตัวละครใดเลย ตัวอักษรอาจปลุกจินตนาการ อาจเร้าโทสะของคุณขึ้นมาอีกรอบ นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่อเกิดโทสะขอจงระลึกให้ทันว่า ขณะนั้นคุณเกิดอาการเข้าข้างตัวเองขึ้นแล้ว ให้ทำเฉยๆ ไม่รู้ไม่ชี้ บอกตัวเองว่าคุณกำลังหัดเถียงตัวเอง ไม่ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก วิธีเถียงตัวเองคือ เขียนเพิ่มเติมเหตุผลดีๆเท่าที่จะคิดออกให้กับฝ่ายตรงข้ามเขาพูดคำไหนขาดไปก็เสริมให้เขาพูดคำไหนเกินไปก็ตัดออกจนฟังดูเข้าท่าสมเหตุสมผลที่สุดเท่าที่คุณจะเขียนได้การทำเช่นนี้จะก่อให้เกิดมุมมองและอารมณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เขียนไปเพียงครู่เดียวคุณจะรู้สึกเข้าใจฝ่ายตรงข้ามราวกับเป็นฝ่ายสนับสนุนเขาและยิ่งเขียนนานขึ้นเท่าใด ใจคุณจะยิ่งซึมซับรับรู้ความรู้สึกนึกคิดของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจนราวกับเป็นตัวเขาเสียเองณจุดนั้นคุณจะเห็นตัวเองถนัดในห้วงมโนทวารราวกับเห็นด้วยสายตาภายนอก ย้ำนะครับว่าความผิดความถูกยกไว้ก่อนเอาทิ้งน้ำไปเลย ข้อนี้เราเน้นแค่เถียงตัวเองให้เป็นการเถียงกับตัวเองจะทำให้รู้จักซักรู้จักคิดในแบบที่ไม่เคยคิดและคุณอาจโดนคาดคั้นในแบบที่ไม่เคยมีใครทำกับคุณได้มาก่อน เนื่องจากรู้ความลับและเบื้องหน้าเบื้องหลังของตนเองดีกว่าใครในโลก คุณอาจเคยได้ยินมาว่ารู้เขารู้เราคิดอย่างศัตรูคิดจะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่การหัดเขียนเถียงตัวเองอาจพาคุณไปได้ไกลกว่าชนะคนอื่น เพราะถ้าเถียงตัวเองดีๆคุณอาจชนะตัวเองซึ่งแค่ทำได้เพียงครั้งเดียวก็อาจกลายเป็นชนวนให้มองเห็นและเข้าใจตนเองได้อย่างถ่องแท้ หลังจากนั้นคุณจะพบสัจธรรมข้อหนึ่งคือ ยิ่งเขียนมากขึ้นเท่าใดกลุ่มอักษรจะยิ่งเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นตัวคุณเองมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้กำลังเขียนถึงคนอื่นอยู่ก็ตาม สอง หัดเขียนจารนัยความรู้สึกฝ่ายตรงข้าม ปกติคนเราจะเห็นแต่ความรู้สึกของตัวเองทราบแต่ว่าตัวเองอยากได้อะไรไม่เคยรับรู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกแบบไหนอยากได้อะไรจากคุณบ้าง เริ่มต้นขอให้นึกถึงคนที่เฉยๆกับคุณ ไม่ได้รักไม่ได้ชังคุณแล้วเขียนข้อความตามที่คุณคุยกับเขาครั้งสุดท้าย เอาเท่าที่นึกออกทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา แบ่งคำพูดของแต่ละฝ่ายเป็นหนึ่งย่อหน้าและระหว่างย่อหน้าขอให้แทรกเอาคำบรรยายความรู้สึกของอีกฝ่ายที่มีต่อคุณไว้ด้วย ไม่ต้องสนใจว่าผิดหรือถูกว่าคุณรู้ความรู้สึกของเขาตรงจริงหรือคลาดเคลื่อนเพราะณที่เนี้ยเราต้องการแค่ฝึกเขียนจารณัยความรู้สึกของใครอีกคนที่ไม่ใช่คุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจเขียนเหมือนฉากหนึ่งในนิยาย นับตั้งแต่คุณก้าวเดินเข้ามาเขาเห็นคุณท่าทางเป็นอย่างไรรู้สึกว่าคุณซอมซ่อหรือขี้เต๊ะ รู้สึกอยากเปิดปากคุยกับคุณหรืออยากไล่คุณไปไกลๆในทันทีเป็นต้น จากนั้นเมื่อเริ่มทักทายประโยคแรก เขารู้สึกอย่างไรจึงตอบคุณอย่างที่เขาตอบเขาร่าเริงหรือเฉยชาเขาเต็มใจหรือฝืนใจนึกถึงภาพที่เคยเกิดขึ้นให้ชัดภาพที่ชัดจะขุดเอารายละเอียดทางอารมณ์ฝั่งของเขามาบอกคุณเอง คุณจะพบว่าบางทีการนึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วอาจทำให้ภาพและอารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามชัดเจนกว่าขณะกำลังเกิดขึ้นเสียอีก เมื่อจบบทฝึกแรกและคุณยังสนุกอยู่ขอให้เขียนต่อไปเลยเลือกเอาคนที่หมั่นไส้คุณคนที่คุณคิดว่าเขาริษยาคุณหรือกระทั่งคนที่คุณมั่นใจว่าเขาเกลียดคุณ ยิ่งบรรยายความรู้สึกของเขาได้ละเอียดละออเพียงใดคุณจะยิ่งเข้าใกล้สัมผัสทางอารมณ์ของมนุษย์อื่นๆมากขึ้นเท่านั้น แม้คุณพบปะพูดคุยกับใครในโลกความจริงครั้งหน้าก็เหมือนความสังเกตสังกาของคุณเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เอาแต่ดูอารมณ์ตัวเอง แต่รู้จักดูอารมณ์คนอื่นด้วยไม่ว่าจะบวกหรือลบ ไม่ว่าจะแผ่วหรือแรง การเห็นอารมณ์ของคนอื่นได้ตามจริงจะทำให้คุณรู้ชัดว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างแท้จริงนั้นทำกันอย่างไร ประเด็นคือเมื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นงานเขียนของคุณจะหลุดจากกรอบของความรู้สึกฝั่งของตนเองได้ อาจจะชั่วขณะหรืออาจจะถาวรขึ้นอยู่กับการฝึกฝนตนเองให้ต่อเนื่อง สาม หัดเขียนเพ่งโทษตนเอง ปกติคนเราจะโทษคนอื่นไม่อยากโทษตัวเอง แม้ส่วนลึกจะรู้อยู่แก่ใจว่าตนเองผิดก็ยังอยากหาแพะรับบาปจนได้พอพอกนิสัยเพ่งโทษมากเข้าไม่เอาความผิดเข้าตัวเลยอาการก็อาจหนักเข้าขั้นปิดกั้นไม่รับรู้ความจริงใดๆ คนว่าคุณผิดนั่นแหละผิด คือผิดที่มาว่าคุณผิดไม่ว่าความผิดนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตาม ขอให้นึกถึงเรื่องที่คุณกำลังเป็นคดีหรือเกิดกรณีร้ายกับใครสักคนหรือสักกลุ่ม ไม่ว่าเป็นการทะเลาะเล็กหรือทะเลาะใหญ่ให้เอาเรื่องนั้นเป็นตัวตั้ง ลำดับให้ถูกว่าเหตุการณ์ตั้งต้นจากใครก่อน จากนั้นเจรไนให้ชัดว่าใครเป็นผู้เสียประโยชน์และคุณมีส่วนทำให้เกิดการเสียประโยชน์นั้นอย่างไร ไม่ต้องเว้นนะครับถ้าคุณเองเป็นผู้เสียประโยชน์และไม่ต้องเว้นเช่นกันแม้คุณมีส่วนแค่ปรากฏตัวอยู่ในที่เกิดเหตุให้เสียประโยชน์ เรื่องยากที่สุดในโลกอาจเป็นการถอดเกราะบังตาไม่ให้เห็นความผิดของตัวเองแต่เมื่อผ่านแบบฝึกหัดสองข้อแรกมาได้ถึงข้อนี้คุณจะรู้สึกว่าง่ายลงมากและเมื่อผ่านข้อนี้ได้ก็เหมือนจะไม่มีเกราะใดในโลกที่บังตาคุณได้อีก เมื่อเก่งกาจขนาดเพ่งโทษตนเองยังทำได้คุณจะเห็นคนอื่นตามที่เขาเป็นจริงๆไม่ใช่เพราะอยากหรือไม่อยากให้เขาเป็น เมื่อผ่านแบบฝึกหัดทั้งสามข้อมาได้ก็ได้ชื่อว่า คุณเริ่มรู้จักตัวเองผ่านสายตาของคนอื่นและเมื่อรู้จักตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น สิ่งที่เป็นผลอย่างแน่นอนคือใจคุณต้องกว้างขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อเป็นคนใจกว้างและกลับมาอ่านหนังสือธรรมะต่างๆดู คุณจะเห็นความจริงประการหนึ่งคือธรรมะของคนใจแคบไม่มีทางน่าสนใจ แก่นสารของการมีชีวิตอยู่ที่จิตถ้าไม่มีกิเลสบดบังจิตอยู่เลยจิตจะสว่างกระจ่างแจ้งดุจดวงจันทร์ไร้เมฆหมอก คนเราจะเริ่มฉลาดจริงก็ตอนเลิกเข้าข้างตัวเองและมีใจเปิดกว้างรับรู้ความจริง คุณจะเขียนธรรมะได้น่าสนใจก็ต่อเมื่อใจคุณเปิดกว้างอย่างปราศจากอคติไม่รักใครไม่เกลียดใครกับทั้งไม่หลงนึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางธรรมะเป็นผู้พิพากษาธรรมะ ก่อนจบบทขอทำความเข้าใจทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับบางคนเป็นโรคชนิดหนึ่งแกล้งด่าตัวเองคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาต่อว่าเสริมเติมอะไรอีกเพราะตนเองด่าไว้หมดแล้ว โปรดทราบว่าโรคชนิดเนี้ยไม่ได้ช่วยให้คุณรู้จักตัวเองดีขึ้น การทำความรู้จักกับตัวเอง ไม่ใช่การหาเรื่องตัวเอง คุณต้องเขียนทุกคำให้สมเหตุสมผล เมื่อเขียนอย่างสมเหตุสมผลจิตใจคุณจะรู้สึกได้ถึงความเป็นกลางในตัวเองและเกิดความเห็นกระจ่างราวกับรักษาสายตาจากโรคตาสั้นตายาวกลับคืนเป็นปกติ มองเห็นโลกแจ่มชัดปราศจากหมอกมัวใดๆครับ
จากหัวใจ
ดังตฤณ
ปิดตานอกกายเปิดตาข้างในอาจจะรู้ความจริง เปิดดูหัวใจ เปิดเข้าไป ข้างใน เปิดไปดูความหมายเปิดใจรับรู้เรื่องราวเปิดมาตรงนี้ไงเรามีคำอธิบายข้อมูลธรรมะมากมายเรื่องราวแปลก ใจ รอบตัว